สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samuel Gadgets Channel นะครับ อันนี้ผมมารีวิวนะครับ Pisen นะครับ ตัว ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ อีกตอนนี้กำลังจะทดสอบอยู่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ห้าพัน ห้าพัน Actually คือ สองพันหกร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นหมื่นแอมป์ วันนี้เราจะมาลองให้ดูสองตัวนะครับ Actually คือ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ตัวหมื่นแอมป์นะครับ ดีไซน์ภายนอก โอเค ดีไซน์ภายนอกเหมือนกันนะครับ อ่าเหมือนกันเลย ทุกอย่างคือเหมือนกันครับ เรามาดูว่าขอเคลียร์พื้นที่นะครับ จะดูว่าขนาดมันแตกต่างขนาดไหน เราจะเทียบเลย ในการวางลงนะครับ อันนี้หนึ่งเซนนะครับ ส่วนตัวนั้นคือ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสี่ ครับ จะดูว่ามันแตกต่างกันไหม ต่างกันเยอะอยู่นะครับ ถ้าอยากเปรียบเทียบว่ามันต่างกันไหม เราต้องเปรียบเทียบโดยใช้ อุปกรณ์ที่ไม่มาตรฐานเพราะไม่มีทุกคนนะฮะ เป็น Apple MagSafe Battery Pack นะครับ เทียบเลย โอเคนะครับ เทียบกับ MagSafe Battery Pack ถ้ามีคนมีนะครับ จะมาดูว่าอะไรบ้างกว่า สรุปว่าหนากว่าหน่อยนึงนะฮะ บางกว่าด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ ผมทดสอบกำลังทดสอบอยู่ครับว่ามันได้ที่สองจริงไหม แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นค่าวัตต์นะครับ แต่รับรองว่า มันขึ้น มันเป็นที่สองแท้แล้วครับ ตัว ตัว หนึ่งหมื่นและตัวห้าพันนะครับ ส่วนมิลลิแอมป์จะเท่าไหร่ก็ เราจะแปะรูปไว้ที่ท้ายนะครับผม แต่เป็นตัวห้าพันตัวแรกนะครับ ไม่นับแบรนด์ Anker นะครับ มี Anker Aukey นะครับ Belkin ห้าพัน ไม่ผ่าน แต่ตัวนี้ ห้าพัน ผ่านครับ Pisen ถือโอเคนะครับ อันนี้ผ่านจริงเป็นที่สองของแท้ ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวแรก ของโลกที่เป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์และ Certify และชาร์จได้จริง ว่าได้ที่สองจริงๆครับผม ก็คลิปก็ประมาณนี้ครับ มีหลากสีครับ มีสีเหลือง เอ่อ สีน้ำเงินจะไม่ได้เอามาเพราะกำลังชาร์จอยู่นะครับ มีสีเหลือง นะครับ สีขาวกับสีชมพูและสีฟ้าครับผม อันนี้เป็นคลิปเท่านี้นะครับสำหรับ Pisen Battery Pack ครับผม ลูกค้านี้ครับ มีใต้คลิปครับ อย่าลืมครับว่าสั่งซื้อได้ อันนี้ไม่โปรโมชั่น ทดสอบเพื่อลูกค้าและคนที่สนใจจริงครับ ขอบคุณครับ